นักรบต้องมีบาดแผลนะครับอ่า ธรรมดานะครับ การประสบการณ์ของเรานะครับ เราก็ต้อง มีบอบบาดแผลบอบช้ำบ้างนะครับเป็นเรื่องของธรรมดานะครับ อ่าไม่มีอะไรที่จะสวยงามราบรื่น ได้ตลอดนะครับ ในชีวิตของเราก็ต้องมีอุปสรรค ต่างๆนานาที่จะให้เราอ่า รับมือและแก้ไขและป้องกันนะครับอ่า สิ่งสำคัญนะครับ อ่าประสบการณ์ น้อย บวกกับ ทุนก็น้อยก็ยิ่งย่ำแย่นะครับที่สวนเราอ่าสองอย่างนี้ที่เราขาดนะครับคือทุนน้อยนะครับ การแก้ไขสถานการณ์ก็จะล่าช้าเพราะว่า อ่าเราไม่มีเงินทุนนะครับ เรารู้วิธีแก้แก้ไขแต่ อ่ากำลังทรัพย์เราไม่มีเราก็ต้องรอนะครับ อ่าพอเรามีกำลังทรัพย์ขึ้นมาแล้วก็พยายามปรับปรุงแก้ไขเป็นระดับนะครับอย่างเช่นอ่าเรื่อง อ่าน้ำที่เราให้หรือมีน้อยนะครับเราก็จะ ทำระบบน้ำอ่ากักเก็บน้ำไว้ เพื่อใช้ในฤดูแล้งนะครับอย่างเช่นเดือนเมษายนนะครับภาคอีสานจะร้อนจัดมากนะครับ ความชื้นไม่มีนะครับเกิดปัญหา แก่ทุเรียนได้นะครับเราก็เตรียมความพร้อมระบบน้ำ ให้อ่า พอนะครับอ่าแต่ไม่ถึงกับเหลือเฟือนะครับตามจริงแล้วระบบน้ำหรือน้ำของเราเนี่ยอ่ามีเพื่อนๆเคยอ่าแนะแนวแนะนำนะบอกว่าน้ำไม่ใช่มีพออย่างเดียวนะครับต้องให้เหลือเฟืออ่า ทีนี้ไอ้คำว่าเหลือเฟือเรายังไปไม่ถึงนะครับแต่ตอนนี้คิดว่าพอนะครับแต่คำว่าเหลือเฟือยังไม่มีเราก็จะพัฒนาอ่าเรื่องน้ำอ่าให้ดียิ่งขึ้นไปนะครับเพราะว่าน้ำเป็นปัจจัยสำคัญทีแรกเราก็นึกว่าเรามีน้ำแล้วไม่เกี่ยวกับน้ำครับ มีน้ำอยู่แต่น้ำเราค่อนข้างจะให้น้ำไม่พอนะครับก็เลยเกิดปัญหานะครับนักรบต้องมีบาดแผลกันทุกคนครับอ่า ถ้าใครยังไม่มีบาดแผลสักวันก็ต้องต้องเจออ่าอุปสรรคแน่นอนครับอาจจะหนักเบาไม่เท่ากันครับอย่างสวนเรานี่เจอหนักพอสมควรครับเกือบเอาตัวไม่รอดครับดูสภาพต้นนี้กำลังจะแตก ใบใหม่ยอดใหม่นะครับอ่าเนี่ยถ้าเป็นลักษณะนี้ก็มีโอกาสที่จะ อ่าเจริญเติบโตได้นะครับ แต่ถ้าต้นไหนยังไม่แตก ออกยอดใหม่แต่ใบใหม่ก็ต้องใช้เวลานะครับเพราะว่า อาการหนักจริงๆนะครับ เสียระบบไปทั้งทั้งระบบของทั้งทั้งลำต้นนะครับ แต่รากเขายังดีอยู่นะครับก็รอให้เขาฟื้นฟู ฟื้นตัวได้นะครับอ่าเราทำระบบน้ำใหม่หมดนะครับอ่า ทุกทุกต้นก็จะเป็นอย่างนี้หมดนะครับแต่ถ้าไม่พอจริงเราก็จะกลับเพิ่มเป็นอีกหนึ่งหัวนะครับ อ่าให้เป็นสามหัวนะครับ เพราะว่ายังไงต้นใหญ่ๆเราก็ต้องเพิ่มน้ำให้น้ำเพิ่มขึ้นนะครับ อ่าเป็นลักษณะนี้เพื่อนๆอ่า ทีนี้เราก็จะตัดยงตัดหญ้าก็ง่ายขึ้น เพราะว่าเสาสปริงเกอร์ชิดกับต้นนะครับ บริเวณข้างต้นเราก็ไม่ต้องไปตัดนะครับ เพราะว่ามันจะโดนท่อนะครับนี่นะครับ เป็นระเบียบเรียบร้อย ถ้าต้นไหนล้มเราก็จะทำการเสียบหลักกลางแล้วก็มัดติดกับต้นนะครับ อย่างเช่นต้นนี้นะครับ อ่า เราก็จะต่อท่อขึ้นมา แล้วก็มัด มัดข้างบนนะครับเนี่ยนะครับ มันก็อยู่นะครับ แล้วก็ ไม่ล้มนะครับ เพราะว่ามีเสาเดียวไม่ได้ฝังดินนะครับ เป็นเสาลอยนะครับพอฝังดินไม่ได้แล้วทุเรียนโตแล้วนะครับ เราก็ต้องทำลักษณะนี้นะครับ อ่า แล้วก็ตัดยงตัดหญ้าสบายนะครับ ไม่โดไม่ต้องเสี่ยงโดนท่อนะครับ อย่างนี้ก็ดีนะครับ ถ้าต้นไหน อ่า ต้นโตมาแล้วก็เปลี่ยน อ่า หรือต่อท่อ อ่า ต่อท่อให้ยาวขึ้นนะครับ แล้วก็ได้ได้วงกว้างขึ้นไปอีกนะครับ อ่า นะครับ อัปเดตที่สวนเกษตรไร่มหัศจรรย์นะครับ อ่า ติดตามผลงานไปนะครับ อ่า เพจของเราก็แบ่งปันความรู้และประสบการณ์นะครับ